สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเพาะกล้าผักนะคะ อยากจะแนะนำนี่คือพีทมอสนะคะ พีทมอสใช้สำหรับ เพาะต้นอ่อนผักที่เม็ดเล็กๆงอกยากๆนะคะ ตัวนี้เขาจะมี คุณสมบัติที่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะชุ่มชื้นนะคะเขาจะมีความชุ่มชื้นถ้าเรารดน้ำเนี่ยเขาจะชื้นนานนะจะไม่แห้ง นี่นะคะ แล้วก็ รากของผักของพืชเนี่ยก็จะเดินดีในพีทมอสนะคะ เนี่ยค่ะข้างในจะเป็นอย่างนี้ พีทมอสนี่จะมีแต่ในต่างประเทศนะคะเราก็จะซื้อ ในเขาจะขายเป็นลิตรนะคะอันนี้20 ลิตร ก็แพงอยู่รู้สึกว่าจะ200 กว่าบาทหรือยังไงนะคะเนี่ย เวลาใช้เราก็จะเอามาผสมกับ ขุยมะพร้าว แล้วก็ ดินชีวภาพนะคะ อันนี้คือดินชีวภาพนะ ทำไมต้องใช้ดินชีวภาพเพราะว่าดินที่บ้านเราอ่ะมันจะมีเชื้อโรคใช่ไหมเวลาเอามาเพาะกล้าเนี่ยจะทำให้รากเน่าได้เราต้องใช้ดินที่เขา หมัก ใช้จุลินทรีย์หมักจนเย็นแล้วนะแล้วพวกนี้เขาจะเหมือนกับว่า ไม่มีเชื้อ รากเน่าไม่มีโรครากเน่าไม่มี ไข่แมลงอะไรอย่างนี้นะคะ พอผสมออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่มีขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนี่แช่น้ำเอาไว้2 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาขุยมะพร้าวใหม่ๆมาปลูกเลยเนี่ยต้นไม้เราจะตายนะแล้วก็ไม่งอก เขาจะมีสาร ไทนินนะถ้าจำไม่ผิดสารไทนินเนี่ยจะไปดึงไนโตรเจนจากพืชของเรานะ ทำให้พืชของเราขาดไนโตรเจนแล้วก็ใบเขาจะเหลืองตายแต่อันนี้ไม่ได้เหลืองนะใบเขาเป็นอย่างนี้เอง อันนี้ไม้ประดับไม่รู้ต้นอะไร เขาผสมมาคลุกเคล้านะคะ3อย่างพีทมอส ดินถุงแล้วก็ ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำแล้วก็บิดให้หมาดนะคะเอาน้ำออกให้หมดใช่ไหมแล้วบิดให้หมดน้ำแล้วก็เอามาผสมกันนี่ค่ะ ให้มีลักษณะอย่างนี้เนาะปั้นได้อย่างนี้นะคะ ปั้นแล้วไม่แตกอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ใน ถาดปลูกได้เลยนะคะ ใส่ให้เต็มเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ย ให้เต็มทุกหลุมนะคะ เห็นไหม อันนี้เราจะปลูกผักชีนะคะ ผักชี บางคนบอกว่ามันจะปลูกง่ายนะ แต่ว่าสำหรับเราเราว่ามันปลูกยากนิดนึงนะ เพราะว่า มันฝนมันเยอะนะ ที่ภูเก็ตฝนเยอะ ฝนตกทั้งปี มันจะเน่า เน่าง่ายนะ แล้วก็บางทีเราไปปลูกที่แปลงเลยอ่ะ ฝนมันก็จะ กระแทกที่ดินที่ต้นหักต้นเน่าอะไรไปทั่วเลย เขาก็เลยว่าจะปลูกใส่ถาดหลุมนี่แหละ แล้วก็เลี้ยงให้เขาแข็งแรงก่อน แล้วค่อยเอามาลงกระถางไว้สักนิดหน่อยพอได้กินพอแล้ว เวลาเราทำแกงจืดทำ อะไรที่มันต้องโรยหน้าผักชีอะเนาะ ซุปหน่อไม้ ซุปอะไรนะ ซุปเห็ด ไอ้ซุปมะเขือ เราปลูกมะเขือไว้แล้วที่เราก็จะ มีผักชีเอาไว้โรยหน้าเนาะซุปมะเขือ อุ้ย อันนี้ถ้ามันเกินก็เอาออกนะคะ เอาแค่พอดี เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ เมล็ดผักชีที่ บ่มเอาไว้นะ แช่น้ำ1คืน แล้วก็บ่มเอาไว้2คืนนะ ใส่ทิชชู่แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะ ใส่น้ำลงไปใส่ทิชชู่ เบยไม่งอกสักเม็ด นี่อะไรเนี่ย มีหญ้ามาด้วยเหรอ ไม่เป็นไร นี่นะคะ ใส่ไปเลย หลุมละ1เม็ด หรือว่าจะ2เม็ดดีเผื่อไม่งอก 2เม็ดก็ได้นะ เห็นไหมคะ เนี่ย หลุมละ2 เม็ด ก็ใส่ให้เต็มนะคะ ใส่ให้ครบจำนวนหลุม แล้วก็ ใช้ฟอกกี้เขาเรียกอะไรนะ กระบอกฉีดน้ำนะคะ สเปรย์ฉีดเบาๆเนาะ เดี๋ยวมันเม็ดจะกระเด็นหายอีก แล้วก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ จนกระทั่งเขา ออก แตกยอดออกมานะคะ ถึงจะให้โดนแดดรำไรเนาะ แล้วก็ค่อยยกออกแดด แค่นี้แหละมาเพาะให้ดู ขอบคุณนะคะ